ในช่วงนี้นะคะคาราวานความอร่อยค่ะ ความสนุกสนานมาในช่วงที่ได้บุญด้วยนะคะนั่นก็คือเมนูเจที่น่าสนใจ
ช่วงคาราวานความอร่อย สำหรับในช่วงคาราวานความอร่อยวันนี้ ขอติดกระแสงานเทศกาลกินเจกันสักหน่อย ทางรายการก็เลยพาคุณผู้ชมมากันที่งานแถลงข่าวเทศกาลกินเจหาดใหญ่ ประจำปี 2554 ที่มหาปัญญาพุทธสถาน โดยมีสโลแกนที่ว่า อิ่มกาย อิ่มใจ ปลอดเหล้ากินเจครับ โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากท่านสุรพลพนัสอัมพล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา มาเป็นประธานในพิธี และดร.ไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ รวมถึงผู้ร่วมจัดงานเทศกาลกินเจ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอีกมากมายเลยนะครับ
สำหรับการจัดงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ปี 2554 นี้ นอกจากการ งดเว้นจากการรับประทานเนื้อสัตว์แล้ว ควรปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลในธรรมด้วย
ในฐานะที่เทศบาลนครหาดใหญ่เป็นเจ้าของพื้นที่ต้องขอขอบพระคุณพันธมิตรในทุกภาคส่วนที่มาร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมา
และเมื่อเสร็จพิธีแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้ว ภายในงานแถลงข่าวในวันนี้ ก็ได้มีการจัดบูธอาหารเจหลากสไตล์ หลากหลายเมนู 108 รสชาติ 108 อาหารเจมาให้ได้ชมได้ชิมกันอีกเพียบเลยล่ะครับ
笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是你。
การกินเจเนี่ยนะครับที่จริง โดยเฉพาะความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะเวลาทานอาหารเจแล้วรู้สึกมันคล่องแคล่วท้องไส้หรืออะไรต่างๆมันจะไม่ อึดอัดไม่อะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากในงานเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะครับมีขบวนแห่แล้วก็มีการเทศกาลกินเจร้านอาหารเจมากกว่า100 ร้านนะครับที่มาเปิดตรงนี้ รสชาติอร่อยนะครับสะอาดแล้วก็ได้บุญด้วยในการที่นอกจากทานอาหารเจแล้วใน 10 วัน 10 คืนหาดใหญ่มีอะไรที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนมาร่วมงานกินเจกับเรานะครับเที่ยวอิ่มอร่อยแล้วก็ได้บุญด้วยครับ
และเมนูอาหารที่ขาดไม่ได้เลยในเทศกาลเจแบบนี้ จากบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ส่วนจะเป็นเมนูไหน และถ้าอยากรู้เคล็ดลับความอร่อย ก็ต้องมาดูวิธีปรุงจากเชฟของเรากันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับเราใส่น้ำมันแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วก็เราจะเจียวเห็ดหอมนะครับเจียวให้กลิ่นหอมของเห็ดหอมออกนะครับไปก็จะใส่แครอทนะครับผัดแครอทให้สุกนะครับต่อไปก็จะเป็นกะหล่ำปีนะครับแล้วก็จะเป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับใส่ไปเลยครับจะส่งกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับต่อไปก็เป็นเส้นยากิโซบะนะครับ ก็จะเป็นซอสผัดนะครับก็คลุกเขาเข้ากันแล้วครับเราก็จะตักใส่ถาดนะครับ
นอกจากจะมีอาหารเจอร่อยๆแบบนี้แล้ว ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายแน่นอนครับ
ปีนี้ ใน กิจกรรมประจำวันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องของ การประกวดมีเรื่องบันเทิงแล้วก็มีเรื่องของ การเชิญ วิทยากรนะครับที่จะมาพูดถึงในเรื่องศาสตร์ต่างๆแล้วก็ยังมีเรื่องของการทำกิจกรรมพิเศษ ก็คือการจัดทำผ้ายันดังนั้นก็อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับที่อยู่ในทางใต้หรือจังหวัดอื่นเนี่ยช่วงกินเจถ้ายังไม่ทราบจะไปไหนลองมาที่หาดใหญ่นะครับให้ประชาชนเราหันมาทานเจลองดูว่าจะดีกับสุขภาพเราอย่างไรบ้างนะครับ
ได้ยินกันแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมก็อย่าลืมเตรียมตัวไปเที่ยวงานเทศกาลกินเจที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ กันได้ที่บริเวณสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 ตุลาคมนี้กันนะครับ
ตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะในช่วงหน้ายังมีเมนูอร่อยๆอีกเยอะแยะมารอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ